ครับสวัสดีครับนานาวันนี้มา test เจ้าลำนี้ให้ดูครับผม เป็นทรง CZ กำคอร่องนิ้วครับผม ไม้ประดู่ส้มครับ เซฟบนครับผม รางตัวนี้ยาวอยู่ที่1.30 เมตรครับ ช่วงชัก 80 ปีก 40 ครับผม ตัดลดน้ำหนักหน้าให้ด้วยครับผม ใส่ยางผมครับกระบอกเอ็นผมมา test ให้ดูครับผม ตัวนี้เป็นของน้าสมานครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มีใครสนใจครับโทรถามหรือสอบถามด้วยครับ ได้ครับ เบอร์โทร ID Line ก็ตัวเดียวกันครับผม ชื่อเฟซก็ประมาณนี้ครับผม ครับเดี๋ยวผมมา test ให้ดูครับผม ยิงกระป๋องสเปรย์ครับ ระยะ 15 เมตรครับผม ระยะเหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องซูมให้ดูก่อนครับ โอเคเดี๋ยวผมยิงให้ดูครับผม ครับพาไปดูเป้าก่อนครับผม ครับผมโดนครับผม กลางเป้าเลยครับผม มาดูครับผม ทะลุเลยครับ แรงครับตัวนี้ ครับทะลุเลยครับผม ประมาณนี้ครับผม กลางกระป๋องเลยครับผม ครับฝากติดตามด้วยครับผลงานครับผม เฉียบ